แกงเห็ดเผาะหมูสามชั้นนะครับนี่ น้ำข้นๆแบบนี้หอมกลิ่นปลาร้า ปกติแกงเห็ดเผาะก็จะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะครับแต่อยากกินนี่เลยหมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็เห็ดเผาะเอาไปล้างน้ำเปล่าประมาณ20 รอบ เยอะมากเอาแบบว่าไม่ให้มีดินแต่ไม่รู้หมดแล้วหรือยัง อันนี้มาขั้นตอนแรกก็จะต้มน้ำนะครับใส่เกลือลงไป ใช้ไฟอ่อนนะครับใช้ไฟอ่อนเสร็จแล้วก็จะใส่เห็ดลงไปนะครับ นี่ ก็จะต้มเห็ดประมาณ5 นาที ครบเวลาแล้วก็ปิดไฟ ล้างน้ำให้สะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ล้างเลยนี่ร้อนๆเนี่ยไม่ต้องกลัวมีน้ำหล่อลื่นแล้ว เห็ดพอได้แล้วต่อไปก็จะมาตำเครื่องแกงกันนะครับอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวแช่น้ำแล้ว โขลกเลย นี่นะครับก็แช่น้ำ จนเขานิ่มนะครับโขลกง่ายเลยนี่ ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้ แล้วก็พริกแห้ง หอมแดง น้ำใบยะนางนะครับซื้อตลาดมา ไปหมดเลย เครื่องแกงที่โขลกไว้ หมูสามชั้น เห็ดเผาะ น้ำปลาร้า ผงชูรส ข่าตบนะครับลืมใส่ยังทันอยู่ ตกลงเป็นตะไคร้นะครับไม่ใช่ข่าโธ่ ยังไม่ตึงเลยเนี่ย ชิมรสชาติ ยังไม่เค็มเติมน้ำปลาได้ ปึ๊กพอ ชะอม ใบแมงลัก ใส่แล้วกดให้จม นี่นะครับน้ำเหนียว ข้นดีมากเลย จะใส่ชาม หอมมาก แกงสามชั้นเห็ดเผาะพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็กินเข้าไปกัดเข้าไปมันจะป๊อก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 นะครับแตกอยู่ในปากของเรา สามชั้นก็ ต้มนิดเดียวพอกึบกึบ